สวัสดีค่ะนักเรียนพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับสัปดาห์ที่ 6 ชัวโมงที่ 2 ในชั่วโมงนี้เราจะเรียนเรื่องปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เรายังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 ชีวิตเป็นสุขด้วยเศรษฐกิจพอเพียง ตัวชี้วัดในชั่วโมงนี้นะคะส 3.1 ม 1/3 อธิบายความเป็นมาหลักการและความสำคัญของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงต่อสังคมไทย จุดประสงค์การเรียนรู้อธิบายปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2. จำแนกหลักการและองค์ประกอบของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 3. เห็นคุณค่าและความสำคัญในการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน หลักการและองค์ประกอบของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เป้าหมายของปรัชญานี้ก็คือสังคมอยู่ดีมีสุขนะคะ หลักการประกอบไปด้วย3ห่วงนะคะ3ห่วงก็คือพอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันในตนเอง เงื่อนไขก็ประกอบไปด้วยเงื่อนไขความรู้แล้วก็เงื่อนไขคุณธรรม แนวคิดก็คือการเดินทางสายกลางนะคะ เรามาดูกันทีละตัวนะคะ แนวคิดนะคะ แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยตั้งอยู่บนแนวคิดของทางสายกลาง นั่นก็คือความไม่สุดโต่งหรือการเอียงสุดไปทางด้านใดด้านหนึ่งมากเกินไป เช่น ประหยัดจนกลายเป็นคนตระหนี่เห็นแก่ตัว หลักการนะคะซึ่งประกอบไปด้วย3ห่วง 3ห่วงนี้ก็ได้แก่ความพอประมาณ ความพอประมาณหมายถึงความพอดีต่อความจำเป็นและก็เหมาะกับฐานะของตนเองสังคมสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงวัฒนธรรมในแต่ละท้องถิ่นไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปแล้วก็ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น อีกหนึ่งห่วงนะคะคือความมีเหตุผลหมายถึงการตัดสินใจนะคะดำเนินการเรื่องต่างๆอย่างมีเหตุผลตามหลักวิชาการหลักกฎหมายหลักศีลธรรมจริยธรรมและหลักวัฒนธรรมคำนึงถึงปัจจัยที่เกี่ยวข้องอย่างถี่ถ้วนและผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการกระทำนั้นๆอย่างรอบคอบ ห่วงที่3นะคะมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีหมายถึงการเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมรับกับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงในทุกๆด้านที่จะเกิดขึ้นเพื่อให้สามารถปรับตัวและรับมือได้อย่าง ทันท่วงที มาดูเงื่อนไขนะคะเงื่อนไขแรกนะคะเงื่อนไขความรู้นั่นก็คือจะต้องมีความรอบรู้ในความพอเพียงจะต้องมีความรอบรู้และใช้ความรู้ไปในทางที่ถูกต้องศึกษามาอย่างดีละเอียดถี่ถ้วนใช้ความรู้อย่างรอบคอบและก็ระมัดระวังนำหลักวิชาความรู้มาประยุกต์ใช้บริหารจัดการการกระทำต่างๆเงื่อนไขที่2คือเงื่อนไขคุณธรรมนะคะนอกจากความรู้แล้วยังต้องการคนที่มีคุณธรรมประกอบไปด้วยเป็นผู้ที่มีจิตใจที่ดีเอื้ออาทรแบ่งปันเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมสมานฉันท์สามัคคีซื่อสัตย์สุจริตไม่โลภไม่ตระหนี่รู้จักอดทนขยันหมั่นเพียรมีสติในการดำเนินชีวิต มาดูเป้าหมายนะคะ เป้าหมายของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยคำนึงถึงความสุขของผู้ปฏิบัติเป็นสำคัญ ความสุขทั้งทางกายทางใจ และเมื่อเรามีความพอดีพอเพียงในการปฏิบัติ ก็จะทำให้มีความรู้สึกว่าไม่มีคำว่าเกินไป ความสุขก็จะบังเกิดขึ้น ดังนั้นเป้าหมายที่เป็นภาพรวมของเศรษฐกิจพอเพียงจึงเป็นสังคมที่อยู่ดีมีสุข หมายถึงการที่คนในสังคมมีสุขภาพกายที่ดี สุขภาพจิตที่ดี มีเศรษฐกิจพออยู่พอกิน มีการใช้ทรัพยากรท้องถิ่นที่จำเป็น เท่าที่จำเป็น และก็ตั้งอยู่บนรากฐานทางวัฒนธรรมในสังคมของตนเอง ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดจากการปฏิบัติตามหลักการและก็เงื่อนไขของเศรษฐกิจพอเพียง มาดูหลักการและเงื่อนไขนะคะ เป็นที่เป็นสรุปนะคะ สรุปให้ นักเรียนได้เข้าใจมากขึ้นนะคะ ตามที่ครูได้กล่าวไปเมื่อกี้ สามห่วง หลักการนะคะ หลักการก็หลักการของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงประกอบไปด้วยเงื่อนไข นั่นก็ได้แก่เงื่อนไขความรู้เงื่อนไขคุณธรรมนะคะ หลักการนี้ก็ประกอบไปด้วย3ห่วงเช่นกัน นั่นก็คือความพอประมาณ คือความพอดีความจำเป็นและก็เหมาะสมกับฐานะ ความมีเหตุผลก็คือมีความรอบคอบ มีกฎเกณฑ์ มีการพิจารณาอย่างถี่ถ้วน มีภูมิคุ้มกันในตนเองก็คือมีความรู้มีคุณธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิตเป็นภูมิคุ้มกันในตนเอง 3ห่วง 2เงื่อนไขนะคะ ไปสู่เป้าหมายนั่นคือการทำให้สังคมอยู่ดีมีสุข เป้าหมายของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็คือสังคมอยู่ดีมีสุขนะคะ มีอยู่ดีมีสุขยังไง พึ่งพาตนเองได้ รู้จักการบริหารจัดการทรัพยากรที่ดี เศรษฐกิจพออยู่พอกิน มีสุขภาพกายใจที่ดี ตั้งอยู่บนพื้นฐานวัฒนธรรมที่ดีงามของสังคม สนับสนุนช่วยเหลือกันบนพื้นฐานของคุณธรรม มาดูลำดับความเป็นมานะคะ อันนี้คือระดับความเป็นมาของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในปีพุทธศักราช 2517 เนี่ย พระองค์นะคะ คือพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 9 นะคะ ได้พระราชทานแนวพระราชดำริพออยู่พอกินและหลักการพัฒนาประเทศที่ ใช้เป็นรากฐานนะคะ มาใช้ในการแก้ไขปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจในปีพุทธศักราช 2540 ในปีพุทธศักราช 2540 เนี่ยเกิดคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงขึ้นเป็นครั้งแรก พร้อมความหมายและคุณค่าจากการปฏิบัติ ในปีพุทธศักราช 2541 ถึงพุทธศักราช 2543 พระองค์ทรงอธิบายและขยายความคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงให้เข้าใจถูกต้องตรงกัน เกิดศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ sufficiency economy แปลว่าเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาในการดำเนินชีวิตไม่ใช่เพียงแค่หลักการทางเศรษฐกิจ และในปีพุทธศักราช 2545 จนถึงปัจจุบันมีการอัญเชิญปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นทิศทางนะคะ ในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ โดยปรากฏในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ 9 นะคะ แล้วก็ใช้ปฏิบัติมาจนถึงปัจจุบันนี้ สรุปความรู้นะคะ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นการดำเนินชีวิตทางสายกลาง มีความรู้คู่คุณธรรม มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตนเอง รู้จักพอประมาณ ทำให้สังคมอยู่ดีมีสุข อันนี้คือ รูปแบบนะคะ รูปแบบของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นะคะ ถ้านักเรียนยังฟังไม่เข้าใจนักเรียนย้อนกลับไปฟังใหม่นะคะ เพื่อให้เกิดความเข้าใจมากขึ้นของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ก็โดยสรุปแล้วก็ไม่มีอะไรมากนะคะ 3 ห่วง 2 เงื่อนไข นักเรียนจำให้ได้นะคะ แล้วก็ให้รู้ความหมายของแต่ละคำว่ามีความหมายว่าอะไรและจะได้นำเอาไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องนะคะ ในชั่วโมงนี้ครูขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ